มามีแถวกระเบื้องเยอะแยะมากมาย
แปลงบ้าน เออแปลง
หรือถามก็ ในหมู่บ้านนะ มีอีกหนึ่งหมู่บ้านละ ปั๊มน้ำมันตรงนี้ตัวนะ
อ๋อนี่ทางแยก
อืมดีมันรอชะลอนะ
เออ ทางแยก
เอาจะตัดสินใจอย่างไรนะ
อะไรเนี่ย
อะไรอย่างเนี้ย
สสช ชิกกะเยห้ากิโล บ้านแม่สองเหนือบ้านห้วยครั่งสิบห้า บ้านแม่สอใต้สิบ
มันดึงว่าเป็นสาวนะ
อืม สิบห้า มันแบบเจน้อยลำบากเอกมันมั่วแล้วมันว่า ผมนึกว่าเซียวห้ามันเป็นเซียวห้า
สาวห้านั่นคืออบต
ตอนนักเรียนน่ะ
เออ
นักเรียนมันเลยไปแล้ว
มันเลยมาแล้วอบตนาเกียนนะมันเลยมาแล้วแล้วจากบ้านมันมาจาก นาเกียนมาเพ
แหม
อืมตอนไหนฮะโอ้มันไปเข้าไปทางนู้นวะ อ๋อมันลงม่วงวะ เขาก็เห็นมีช่องทางเนาะ
อืมต้องแนะนำอย่างนี้ มันที่ว่ามันเกตเกตอะไรเนี่ยก็ พอหลงมารับสักไกลเลย
ก็ไปเสียน้ำมันก็เสียเวลาเพิ่น
แม่น เสียเวลา มันเป็นประสานงาน เขาก็บอกโอ้มันมันจะบอกบอกไกล โอเค ของปลาเมี่ยงเนี่ย ถ้าโอ้ถึงนะ
ไกลกว่าบะเมี่ยงอีก
สิบห้ากิโลเนาะแฝงไกลกว่าเนาะ โอ้ไกลกว่าแต่เว้ย
ไกลกว่าค่ะ บะเมี่ยงสิ
ปลาเมี่ยงมันประมาณเกินสิบสามเนาะ
อืม
สิบกิโล
บ่ายกิโลเนี่ย
มันไปยากๆกันเลยตั้งแต่ปางบงไปแค่นั้นถึงวะ มันจะยาก
เบาเบาไปเลยไปเลยไปได้ โรงแรมก็นึกว่าเป็นหลุม เบรกเขาก็ดังเอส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 ขนาดนะ
อืม
น่ะใจก็ค่อยขึ้นใจก็ เบรกเขามันดัง เนี่ยมาราธอนที่สุดแล้วไอ้ ดำเว้ย ครั้งนี้ครั้งสาหัสสากันนะ ออกรถมาสามปีเนี่ย สามปีไปแล้วอะ
ตั้งแต่มาลุยเนี่ย
อืม ไปแต่ต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย
อืม
ตัวน้อย
ตัวเล็ก